ไส้กรอกอีสานแซ่บๆนำกันนะจ้า วันนี้บุญมีChannel นะครับผมจะทำไส้กรอกอีสานให้เพื่อนๆได้ดูกันครับผมเตรียมไส้ที่เราซื้อมานะครับผมไส้สดนะครับผมเอามาล้างพอสะอาดเสร็จแล้วแล้วก็แช่เกลือไว้นะครับผมระหว่างรอจะมาตำเครื่องเทศก่อนนะครับก็มีกระเทียมพริกไทยดำรากผักชีตำเข้ากันเครื่องเทศเสร็จแล้วเราก็มาเตรียมวุ้นเส้นนะครับผมใส่ฝาเขียวเข้าไปแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ
ขั้นตอนแรก ล้าง เราก็ จะ เมื่อตำ
จะได้นัวๆอร่อยกลมกล่อมพริกไทยกระเทียมรากผักชี เครื่องปรุงรสนะครับผมซอสฝาเขียว น้ำตาลเล็กน้อยขั้นตอนการทำครับ
มาดู
หมู 400 กรัมนะครับผม
วุ้นเส้น
500 กรัมนะครับผมที่เราเตรียมหมักไว้กับซอสฝาเขียวครับผมเครื่องเทศที่เราตำไว้ครับ ใส่ลงไปผงปรุงรสใส่ลงไป 1 ช้อนนะครับซอสปรุงรส
ผม
1 ช้อนเหมือนกันนะครับผมนัวๆน้ำตาล
น้ำตาล
1 ช้อนใส่ลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากันประมาณ
ใช้เวลา
15 นาทีครับกว่าจะนวดกว่าจะเข้ากัน นวดเข้ากันพอได้ที่ใส่ซอสพริกนะครับผมแล้วแต่ชอบนะครับผมให้มันแซ่บๆอร่อยกลมกล่อมออกเปรี้ยวนิดนึงนะครับผมแล้วก็เพิ่มสีสันนะครับสำหรับขั้นตอนการยัดไส้นะครับผมเราจะใช้กระบอกนะครับผมยัดนะครับผมบอกเอาไว้ทำเรื่องของไส้กรอกโดยเฉพาะนะครับผมนั่นอุปกรณ์นี้ก็ใช้ขวดน้ำก็ได้ครับผมแต่ว่าจะยุ่งยากนิดนึงครับผมเสียเวลาครับยัดไส้เสร็จแล้วนะครับผมมาถึงขั้นตอนการมัดนะครับผมใช้
ถ้าไม่มี
เชือกด้ายนะครับผมสำหรับทำอาหารโดยเฉพาะนะครับชิ้นให้พอดีคำแล้วแต่ชอบครับเป็นชิ้นพอดีคำก็ได้เป็นชิ้นใหญ่
มารัดเป็น
ๆ ก็ได้นะครับผมอันนี้แล้วแต่คนชอบครับผมเป็นอันที่เรียบร้อย เป็นยังไงกันบ้างครับไส้กรอกอีสานทำเองทำง่ายๆได้ที่บ้านแซ่บๆเลยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามบุญมีChannel แนว